ส่วนท่านใดมี คิว อาร์ code แล้วนะครับ เดินตรงไปเตรียมบัตรประชาชนเพื่อรอขึ้นรถได้เลยครับ
คนที่สามสิบนับต่อให้หน่อย คนที่สามสิบคนนั้นน่ะคนถ้านับต่อให้หน่อย อ่ะคนที่สามสิบอ่ะ ต่อหลังแถวผมนะครับพี่ต่อหลังแถวนี้นะต่อหลังแถวนี้นะ ต่อหลังแถวนี้นะ นุ่มนุ่มถือป้ายมานี่เลยมาเป็นมายืนตรงนี้อ่ะ ไม่ไม่ไม่ เราเรามายืนตรงนี้หน่อย เฮ้ย โอเคโอเคเดี๋ยวพี่เรียกพี่เรียกแถวไปได้เลย เอาพี่ขออนุญาต เดี๋ยวต่อต่อหลังน้องคนนี้นะครับต่อหลังน้องคนนี้เลย
ต่อเลยเดี๋ยวแม่ไปรอข้างหน้าก็ได้ไม่
เรานับให้หน่อย ถ้าครบแล้วบอก
ก็สำหรับตอนนี้นะครับคนมาร่วมงาน เยอะมากนะครับ ตอนนี้ก็ มาอยู่ตรงที่พิพิพิธภัณฑ์นะครับ กองทัพอากาศนะครับ ครับบรรยากาศนะครับ ไปร่วมงาน air show นะครับ แปดสิบแปด ปีกองทัพอากาศนะครับ มารอขึ้นรถนะครับ คนเยอะมากนะครับ ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินไปงานนะครับ เดินประมาณ สองกิโลนะครับ นะครับ ก็ เดินประมาณ สองกิโลนะครับ ไปไป ดู เครื่องบินกันนะครับ เดี๋ยวเก็บภาพบรรยากาศสวยๆมาให้ดูนะครับ ใกล้เราตอนนี้เราก็เดินใกล้จะถึงแล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็เดินมา ประมาณเกือบ กิโลครึ่งแล้วนะครับ ก็ ตอนนี้ก็ Honda เดินนะครับ Honda เดิน ไปงานไปดูเครื่องบินนะครับ วันนี้ต้องได้ดูนะครับ เอฟ สามสิบห้า นะครับ เอฟ สามสิบห้า ไฮไลท์ของเรานะครับ ก็เครื่องบิน เจ สิบ นะครับ เจ สิบ นะครับ เจ สิบ ของประเทศจีนนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ เราก็ Honda เดิน
เออมันมันเป็นยูเทิร์นแล้วมันก็เหมือนแบบ
ฮอนด้าเดินนะครับ Honda เดิน
เดินทางมาแล้วก็ต่อแถวนิดนึงนะครับต่อแถวนะครับไม่ไม่ใช่ครับ ข้างในจะได้สะดวกการเดินเข้านะครับ
คนเยอะมาก
วันนี้จุดคัดกรองแออัดนะครับ ผู้ที่ยังไม่ลงทะเบียนต้องลงทะเบียนก่อนนะครับ การลงทะเบียนเสร็จจะมี คิว อาร์ code ให้ท่านครับถ้าท่านท่านนำเอา คิว อาร์ code พร้อมบัตรประชาชนนะครับเตรียมมายื่นตรงนี้นะครับ ถ้ายังไม่ทำครับขอให้ทำเลยนะครับ การทำตรงการลงทะเบียนตรงนี้จะช้านิดนึงนะครับเพราะว่าอินเทอร์เน็ตของ True และ เอ ไอ เอส จะช้ามากตรงนี้ครับ
ตอนนี้ก็
ถ้าใครลงทะเบียนมาแล้วเตรียม คิว อาร์ code ในมือถือของท่านหรือพิมพ์กระดาษมาครับ พร้อมบัตรประชาชนนะครับเตรียมมาเลยครับเรามีห้าแถวตอนนี้เรามีสิบจุดคัดกรองครับ
เข้ามาจุดคัดกรองนะครับ คนค่อนข้างเยอะมากเลย
ขออภัยในความไม่สะดวกนะครับ
คนเยอะมาก
ตอนนี้ยังทันนะครับ August first จากประเทศจีนจะเริ่มเก้าโมงครับเรายังเข้างานทันครับ
ตอนนี้จะวิ่งแล้ว
สำหรับประชาชนที่เพิ่งเดินเข้ามาครับได้ยินวันนี้ขอให้ฟังนิดนึงครับขอให้เตรียม
August first นะ August first
บัตรประชาชนนะครับพร้อม คิว อาร์ code ที่ลงทะเบียนแล้วเน้นย้ำนะครับ คิว อาร์ code ที่ได้จากการลงทะเบียนเท่านั้นนะครับ พี่น้องประชาชนที่กำลังเดินเข้ามาครับ รบกวนนะครับพี่น้องเตรียม
โอ้
คิว อาร์ code ที่ลงทะเบียนแล้วนะครับเน้นย้ำนะครับ คิว อาร์ code ที่ลงทะเบียนแล้วพร้อมบัตรประชาชนนะครับ ตอนนี้แถวเริ่มเยอะขึ้นนะครับพี่น้องประชาชนหนาแน่นขออภัยในความไม่สะดวกนะครับ เรายังมีพอมีเวลาครับ August first จากประเทศจีนจะเริ่มสตาร์ทเก้าโมงนะครับ ไม่ต้องรีบครับตอนนี้จุดคัดกรองอาจจะเร่งครับ
ครับตอนนี้เราก็เข้ามาถึงงานนะครับคนค่อนข้างเยอะมากนะครับ
ขอให้พี่ๆทุกคนนะครับ
เยอะมากนะครับ
เตรียมคิว อาร์ code นะครับที่ลงทะเบียนแล้วเน้นย้ำว่า คิว อาร์ code ที่ลงทะเบียนแล้วนะ
อ๋อ ตอนนี้บรรยากาศนะครับ คนเยอะมาก ตอนนี้ฝูงบิน แรกกำลังจะขึ้นนะครับ สุดยอดนะครับ คนเยอะมาก
นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับรอบๆนะครับมีเครื่องบินจอดไว้นะครับให้ให้ถ่ายรูปนะครับ เยอะมากนะครับเยอะมาก
อื้อหือ สุดยอด สุดยอด โอ้บรรยากาศ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ก็จะพาไปชมบรรยากาศเรื่อยๆนะครับทุกคน
อีกสักครู่หนึ่งครับการแสดงภาพอากาศในชุดแรกกำลังจะเริ่มขึ้น
นะครับบรรยากาศภายใน
เป็นการแสดง
กองบินหกนะครับ
เอฟสิบหก จากฝูงบิน หนึ่งศูนย์สาม กอง
ตอนนี้ เอฟ สิบหกนะครับ ก็กำลังทำการ ครับ ก็ เจสิบนะครับก็กำลังจะขึ้นบิน นะครับ เจสิบหก นะครับ กำลังจะ เข้าท้ายขบวนนะครับ ไป กำลังจะขึ้นบินนะครับ ก็ เอฟ สิบหกก่อนนะครับ เครื่องบินนะครับของจีนนะครับ เอฟ สิบหกก็บินอยู่นะครับ บินเร็วมาก จับเกือบไม่ทันนะครับ มาแล้วนะครับทุกคน โอ้หายไปไหนก็ไม่รู้ นี่เห็นแวบๆเห็นแวบๆและแล้วก็ลงแล้วนะครับลง ลงจอดแล้วนะครับลงจอดแล้วบินลงมาแล้วนะครับ เอฟ สิบหก นะครับ นักบินของไทยนะครับเก่งมากนะครับ แบบสุดยอดเลยนะครับ กล้องผมก็จับแทบไม่ทันเลยนะครับ ลงแล้วนะครับ เอฟ สิบหก นะครับ ใกล้ๆ เทียบกับ เอ เท็น นะครับ เอ้ยไม่ใช่ อ่า เจ สิบ นะครับ เจ สิบ เจ สิบ ลองลองลอง ก็ เอฟ สิบหก นะครับมาจอดแล้วนะครับทุกคน นี่เราก็มาซูมใกล้ๆดีกว่านะครับว่าเราจะเห็นนักบินไหมนะครับมาซูมใกล้ๆก่อน นี่ช่างเครื่องบอกโอเคโอเคจอดเรียบร้อย นี่ครับเดี๋ยวนักบินก็จะเปิดประตูนะครับใช่นะเปิดประตู นักบินจะทำการเปิดประตูนะครับ ตอนนี้ก็เช็คระบบว่า เรียบร้อยหรือยังนี่ครับเปิดประตูนี่นะ ใช้มือดันหรือเปล่า เนียบๆนะครับเนียบๆ อ๋อไฮดรอลิกอยู่ครับไม่ใช่เอามือ นี่นักบินของเรานะครับ จอดเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะพาไปดูบรรยากาศนะครับ รอบๆงานนะครับนี่นักบินสุดหล่อนะครับหล่อหล่อมากนะครับนักบินนะครับ เห็นไหมครับเห็นไหม อืมซูมไม่ใกล้พอ อ่ะ อีกหนึ่งลำนะครับอันนี้เป็น กิฟเพนนะครับกิฟเพน ลงมาแล้วกิฟเพนลงมาแล้วนะครับ ลงมา สองลำนะครับโอ้กิฟเพนนะครับมาจากการแสดงโชว์นะครับ นี่ก็เป็นเครื่องบิน เติมน้ำมันนะครับ ยู เอส Air Force นะครับ ยู เอส Air Force
เนี่ยกำลังเติมน้ำมันอยู่ก็กลับ
เดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศเรื่อยๆนะครับ
กลับจากจังหวัดภาคใต้ หลังนี้อยู่โคราช นู่นนู่นอยู่กองบิน โคราช เติมน้ำมันอยู่ แล้วก็กลับ นี่ไงน้ำมันเต็มถังเลยเนี่ยเครื่องบินเติมน้ำมันเนี่ยสองลำ อเมริกาของสิงคโปร์ เติมน้ำมันกลางอากาศได้เนี่ย น้ำมันมีหางข้างหลัง แล้วนั่งจะบอก เติมน้ำมัน เติมน้ำมันลงแล้วเนี่ย ยาว บินเมื่อกี้มันต้องจับอลาสก้า เติมน้ำมันกลางอากาศ
ครับตอนนี้กิฟกิฟเพนนะครับกำลังไปเติมน้ำมันนะครับ นี้ ยู เอส Air Force นะครับ นะครับสำหรับบรรยากาศนะครับ ในงานวันนี้นะครับสำหรับบรรยากาศในงานวันนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับทุกคน เครื่องบินข้างหน้าเครื่องบินเติมน้ำมันนะครับ ข้างหลังนี่จะเป็นชีพชีพเติมน้ำมันนะครับเห็นไหม ชีพเติมน้ำมัน ลำใหญ่มากลำใหญ่มาก นี่ครับ ลำใหญ่มากนะครับ ต้องเติมน้ำมันกลางอากาศนะครับ ไม่ค่อยได้เห็นนะครับนานๆทีจะได้มาเห็นนะครับ เครื่องบินต่างประเทศนะครับลำใหญ่จริงนะครับลำใหญ่มาก ก็ ยู เอส Air Force นี่ก็เป็นเครื่องบิน กองทัพอากาศนะครับ เฮลิคอปเตอร์นะครับเฮลิคอปเตอร์ นี่อันนี้เครื่องบินฝนหลวงนะครับฝนหลวง ใกล้นะครับลำใหญ่มากนะครับ อันนี้ก็จะเป็น กองทัพอากาศนะครับกองทัพอากาศ ลำใหญ่จริง คนเยอะมากนะครับ ข้างหน้าเราเป็น เอฟ สิบห้า นะครับ ลำนี้ก็จะเป็น เอฟ สิบห้า นะครับ เอฟ สิบห้า นี่ครับบรรยากาศข้างในนะครับ เดี๋ยวดูดูดูฮอลำนี้ เฮลิคอปเตอร์ของกองทัพอากาศนะครับเฮลิคอปเตอร์ นี่น่าจะเป็นเครื่องเครื่องบินดับเพลิงนะครับอ๋อนี่บรรทุกน้ำไว้ดับเพลิง ก็ เดี๋ยวพาไปดู เอฟ สิบหก นะครับ ตอนนี้คนก็ทยอยกลับแล้วนะครับ
ผู้ปกครองของเด็กชายสพลชัยมงคลค่ะ ผู้ปกครองของเด็กชายสพลชัยมงคลถ้าได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์นี้แล้วติดต่อรับบุตรหลานของท่านไปได้ที่บริเวณเต็นท์กองอำนวยการค่ะ ผู้ปกครองของเด็กชายสพลชัยมงคลติดต่อรับบุตรหลานของท่านไปได้ที่เต็นท์กองอำนวยการค่ะ
เอฟสิบหก ตัวใหม่นะครับเดี๋ยวไปดูกัน คนเยอะมากเลยนะครับวันนี้ อัลฟาเจ็ดโอ้ อัลฟาเจ็ดนะครับ ก็ลำนี้ก็จะเป็น Royal Thai Air Force มีเรดาร์นะครับเรดาร์ โอ้ เอฟ สิบห้า นะครับ เอฟ สิบห้า นี่ครับ เอฟ สิบหก บินนะบินนะบิน เฮ้ย เอฟ สิบหก เอฟ สิบหก
สิงคโปร์นะครับ เอฟ สิบหก
ตอนนี้ครับภาพบรรยากาศนักบินนะครับนักบิน
ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องนายน้อย เก้าสี่แปด นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ